สวัสดีค่ะสเปียโคเคลียเนอร์วันนี้น้องปีโคตรจากรวยนะคะ พามาดูลูกสาวกับลูกชายนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าลูกสาว ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์โกนกระมม <coughs> ภาษาเขมรสุรินทร์เขาเรียกว่าโกนกระล้อ ก็คือลูกชายนะคะ <coughs> อุ้ยคอแห้งอ่ะอยากกินด้วยจังเลย กินอะไรกันคะเนี่ย กินนมใส่อะไรคะพี่ต้นไม้พูดได้ไหม
ไมโล
ไมโล โอ้โห กินขนมใส่ไมโลคนละถ้วยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็ทรงผมกลัวผีนะคะ เจอผี <laughs> ลูกสาวน้องปีทรงผมเจอผีนะคะ พี่ต้นไม้จะทำวิธีไหนคะ อันนี้ลูกชายนะคะ
ดูดน้
อันนี้ยูลอด ดูดเลยเปล่า อ๋อแล้วมือ เก่งเตอนี่ ฉลาดเตอ น้องตาลก็โอ้โหอร่อยไหมคะ ลูกตาลจะนันยะ เนียงจะนันยะ
เออชนะ
โอ้ลูกตาลตอบว่าจะนันจะนับก็คืออร่อยมาก เนียงจะนันจะนับเนอะโอ้โห สุดยอดเลย พี่ต้นไม้กินหมดแล้วเหรอครับ โอ้โห นี่นะคะ ทรงผมนี้ทรงผมกลัวผีนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> จองซอยเต๋อ น้องปีบอกว่าอยากหัวเราะจังเลย <laughs> โอ้โห อร่อยไหมคะ กินด้วยได้ไหมคะ ขนมนี้ ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ อยากเป็นเด็กจังเลย จองกัดกดกระเมงจะนับอาส้มได้เนอะ ขอสักหน่อย พี่ต้นไม้เอาขาลง ไปนั่งใกล้ชิดทีวีเลยนะครับ พี่ต้นไม้นั่งอยู่ข้างล่างแต่ตาบอด ลงมาลูก พี่ต้นไม้แม่ขอชิมหน่อยอันนั้น
อืม
อ๋อ อันนั้นเขาอ่านว่าอะไรพี่ต้นไม้อ่านฟังไหน
ปาปริก้า
พี่ต้นไม้กินขนมปาปริก้า อร่อยมาก น้องตาลขออีกอันหนึ่ง โอ้ยส่งผมกลัวผีนะคะ ทุกคนค่ะ แม่ก็ตกใจไงลูก ตายแล้ว เสาะยังแต่คืนขโมยโมเนอร์จ้ะ ผมเหมือนแต่เห็นผีมานะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ จะนันจะนับเลยจ้ะ วันนี้ก็พามาดูน้องตาลกับพี่ต้นไม้นะคะ กินขนมกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนค่ะ
จะไปเรียน
จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนแล้ว ดีใจไหม เดี๋ยวอะถ้าเพื่อนๆถามน้องตาลว่าทำไมหยุดไปน้องตาลจะบอกว่าไง
กลัวผี
น้องตาลบอกว่ากลัวผี ถ้าเพื่อนๆถามว่ากลัวผีที่ไหน สนามบาสโดนผีหลอก <laughs> โอ้ยน่ากลัวมากเลยส่งผมนี้จะไปก่อนแล้วกันนะคะ เออคลายจะนับเลยบ๊ายบายค่ะก่อน น้องตาลบ๊ายบายค่ะ ภาษาไทยไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์ตอนสันนะจ้า